ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกวิสาหกิจชุมชนพลังปัญญาทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของต้นเฟื่องฟ้านะครับ ที่ ชำแล้วไม่แตกยอดนะครับ มีปัญหาเรื่องไม่แตกยอดตอนนี้ก็ เดิมมันมีอยู่ประมาณ 3,000 ต้นนะครับ บริเวณนี้เดิมจะมีต้นเฟื่องฟ้า ตอนนี้ก็นำส่งไป จำหน่ายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ ยังไม่แตกยอดตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่นะฮะ ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาวิธีในการแก้ไขปัญหาก็คือจะลองฉีดปุ๋ย แคปซูลนาโนนางพญาทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นของวิสาหกิจชุมชนพลังปัญญาที่ได้ส่งเสริมแล้วก็ใช้มาเป็นเวลา10 ปีแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ผลผลิต สูงในพืชทุกประเภท วันนี้เราลองมาเทสกับเฟื่องฟ้าดูนะครับ ว่าจะได้ผลอย่างไร เดี๋ยวรอให้สมาชิกลองติดตามดูนะครับ อันนี้คือ น้ำปุ๋ย แคปซูลนาโนนะครับ นะฮะอันนี้ผมผสมเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูหลังจากที่ฉีดไปประมาณสัก7 วันนะฮะ แล้วดูที่ว่าจะแตกยอดไหมนะครับ อันนี้คือต้นที่ไม่แตกยอดนะครับ นะฮะมีเยอะมาก นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ครับ ไม่แตกยอดเลยนะฮะ ครับเราจะลองเอาปุ๋ยมา ใช้ดู ว่าได้ผลไหมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจเรื่องปุ๋ยแคปซูลนาโนก็ทักมาที่ปอสุดเขต 098 227 3491 ขอบคุณครับ